พยากรณ์อากาศค่ำวันที่ 22 ธันวาคม 64 จะมีการแจ้งเตือนอุณหภูมิจะเพิ่มขึ้น 1-2 องศาเซลเซียสครับสำหรับไทยตอนบน ภาคใต้ยังมีฝนประมาณ 40% ของพื้นที่ครับ รายละเอียดจากกรมอุตุนิยมวิทยาเราไปชมพร้อมกันเลยครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมใหม่สงกรานต์ Mainy Channel ครับพยากรณ์อากาศค่ำนี้นะครับ 22 ธันวาคม 64 จนถึงค่ำวันพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไร เราไปชมพร้อมกันเลยครับผม ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากแฟนเพจของกรมอุตุนิยมวิทยาด้วยนะครับ มีการพยากรณ์อากาศดังนี้ท่านผู้ชมนะครับพยากรณ์อากาศพุธวันที่ 22 ธันวาคม 64 จนถึงวันพรุ่งนี้ตอนเย็นนะครับผมก็มีการแจ้งเตือนไทยตอนบนระมัดระวังดูแลสุขภาพด้วยนะครับ เนื่องจากอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยครับผม แล้วก็แจ้งเตือนทางภาคใต้นะครับอ่าวไทยและอันดามันนะครับเดินเรือด้วยความระมัดระวังนะครับผมช่วงนี้ที่มีพายุฝนฟ้าคะนองจะมีคลื่นสูงด้วยนะครับระมัดระวังกันด้วยนะครับผมพยากรณ์อากาศไปชมพร้อมกันเลยครับ สำหรับภาคเหนือนะครับ อากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกในตอนเช้าครับผม อุณหภูมิจะสูงขึ้น 1-2 องศาเซลเซียสครับ มีฝนเล็กน้อยบางแห่ง ยอดดอยอากาศหนาวถึงหนาวจัดครับ อุณหภูมิต่ำสุด 13 สูงสุด 33 องศาเซลเซียสครับผม ยอดดอยอุณหภูมิต่ำสุด 5-12 องศาเซลเซียสครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ อากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกบางในตอนเช้าครับ อุณหภูมิสูงขึ้น 1-2 องศาเซลเซียสครับ มีฝนเล็กน้อยบางแห่ง ยอดภูอากาศหนาวถึงหนาวจัดครับ อุณหภูมิต่ำสุด 14 สูงสุด 32 องศาเซลเซียสครับผม ยอดภูอุณหภูมิต่ำสุด 8-15 องศาเซลเซียสครับ ท่านผู้ชมครับ มีการแจ้งเตือนว่าในช่วงเช้าหากมีหมอกหนานะครับ ต้องเดินทางสัญจรด้วยความระมัดระวังด้วยนะครับผม เพราะว่าทัศนวิสัยในการมองเห็นนั้นจะลดลงนะครับ ส่วนภาคกลางนะผู้ชมภาคกลาง อากาศเย็นกับมีหมอกบางในตอนเช้าครับ อุณหภูมิจะสูงขึ้นนะครับ 1-2 องศาเซลเซียสครับผม อุณหภูมิต่ำสุด 17 สูงสุด 33 องศาเซลเซียสครับ กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับ อากาศเย็นกับมีหมอกบางในตอนเช้า อุณหภูมิสูงขึ้นเช่นเดียวกัน 1-2 องศาเซลเซียสครับ อุณหภูมิต่ำสุด 21 สูงสุด 33 องศาเซลเซียสครับผม ภาคตะวันออกนะครับ ภาคตะวันออกมีอากาศเย็นกับมีหมอกบางในตอนเช้า อุณหภูมิสูงขึ้น 1-2 องศาเซลเซียสเช่นเดียวกันครับ มีฝนเล็กน้อยบางแห่งครับผม อุณหภูมิต่ำสุด 21 สูงสุด 33 องศาเซลเซียสครับ ทะเลอ่าวไทยนะครับคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรนะครับผม ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยนะครับตอนบนอากาศเย็นในตอนเช้าครับ ตอนล่างมีฝนฟ้าคะนองได้ 40% ของพื้นที่ครับ ได้แก่จังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ยะลา และนราธิวาสครับ อุณหภูมิต่ำสุด 20 สูงสุด 32 องศาเซลเซียสครับผม ภาคใต้ฝั่งอันดามันนะครับ ทะเลคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรครับ มีฝนฟ้าคะนอง 30% ของพื้นที่ ได้แก่จังหวัดกระบี่ ตรัง และสตูลครับ อุณหภูมิต่ำสุด 22 สูงสุด 33 องศาเซลเซียสครับผม โอเคครับท่านผู้ชม ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยดูแลรักษาสุขภาพของตัวเองให้แข็งแรงสมบูรณ์ด้วยนะครับด้วยความเป็นห่วงบรรยายจากช่องใหม่สงกรานต์ Mainy Channel ครับผมท่านผู้ชมครับช่วงนี้ก็มีการอนุมัตินะครับครม.เมื่อวานคือ 21 ธันวาคม 64 ครม.ได้อนุมัตินะครับโครงการช็อปดีมีคืนที่กระตุ้นการใช้จ่ายสำหรับผู้ที่มีกำลังซื้อเพื่อที่จะนำยอดซื้อนั้นไปลดหย่อนภาษีได้นะครับซึ่งจะเริ่มโครงการวันที่ 1 มกรานะครับผมจนถึง 15 กุมภาพันธ์ปี 65 นะครับส่วนโครงการคนละครึ่งเฟส 4 นั้นก็ได้มีการอนุมัติเช่นเดียวกันนะครับเริ่มท่านผู้ชมเริ่มวันที่ 1 มีนาคมนะครับ65 จนถึงเมษายน 65 นะครับอันนี้ต้องรอประกาศอย่างเป็นทางการอีกครั้งว่าจะมีวงเงินเพิ่มเข้ามาเท่าไหร่แล้วก็ มีเงื่อนไขเพิ่มเติมหรือไม่อย่างไรนะครับผมติดตามกันด้วยนะครับ โอเคครับผมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องใหม่สงกรานต์ Mainy Channel ด้วยนะครับท่านจะไม่พลาดข่าวสารดีๆสิ่งดีๆวิธีการต่างๆที่เป็นประโยชน์จากช่องใหม่สงกรานต์ Mainy Channel ครับผมลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้ครับสวัสดีครับ